สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ มาเจอกันอีกแล้วจ้า คลิปนี้เป็น EP ที่ 172 นะคะ คุณขากับนะคะ ลายผ้าซิลนะคะสวยๆค่ะคุณ อยากจะบอกว่างานรุ่นนี้ รอบที่แล้วต้องบอกแบบนี้เนาะรอบที่แล้วพี่บีมีทำผ้าตัวนี้ออกไปรุ่นหนึ่งแต่ด้านหลังมันจะเป็นผ่าด้านข้าง แล้วไม่สามารถเติมของได้ เติมของไม่ได้เลยนะคะ สินค้าหมดค่ะนะคะ รอบนี้พี่บีเลยนะคะ เห็นงานตัวนี้นะคะ ลายผ้าเดียวกันก็จริงแต่คนละ pattern ชัดเจนนะคะ คุณขามีกระเป๋านะคะ ทั้งซ้ายและขวาค่ะ งานลายผ้าเก๋ๆลายผ้าสวยๆแบบนี้นะคะ เสิร์ฟให้คุณลูกค้าอีกหนึ่งรอบ แต่คนละ pattern กันนะคะ เรามาดูสีกันเลยนะคะ คุณขาว่านะคะ มีสีอะไรบ้าง งานผ้าซิลนะคะ ลายผ้าอย่างสวยค่ะคุณ ตัวนี้นะคะ ปกเชิ้ตกระดุมผ่าหน้าอย่างที่บอกว่ามีกระเป๋านะคะ เก๋ๆเสิร์ฟคุณลูกค้าด้วยค่ะ มีด้วยกันทั้งหมดนะคะ6สีค่ะสำหรับนะคะคอลเลกชันตัวนี้ รอบอกนะคะได้52นิ้วนะคะ พี่บีตอนนี้อกแค่40อกแค่นะคะ40นะคะ ใส่งานดีไซน์ลายผ้าตัวนี้ให้คุณลูกค้าดูค่ะ ความยาวตัวนี้อยู่ที่27 20นะคะ7ค่ะนะคะสำหรับลายผ้าตัวนี้เป็นทรงแขนนะคะ แขนสั้นนะคะ แต่พี่บี ด้วยเขาเรียกว่าอะไรด้วยสรีระอะค่ะมันเลยกลายเป็นนะคะ แขนข้อศอกนะคะ คุณขาถ้าใครชื่นชอบคอลเลกชันตัวนี้ดีไซน์ลายผ้ารุ่นนี้นะคะ คุณขาแจ้งกันเข้ามาได้เลย เรามีนะคะ6สีด้วยกัน เรามาดูสีกันนะคะ ตัวนี้นะคะเราเริ่มกันด้วยค่ะ ตัวนี้พี่บีเรียกเป็นนะคะ สีขาวมันออกขาวครีมนะคะ ขาวงาช้างสำหรับนะสีนี้ค่ะ ตามมาด้วยค่ะ ตัวนี้เราเรียกนะคะ สีนะคะมิ้งค่ะ ต่อด้วยนะคะ สีที่พี่บีใส่นะคะ คุณขาเป็นชมพู ชมพูนะคะ ตามมาด้วยสีดำค่ะ ลายผ้าทุกสีลายผ้าทุกตัว บอกเลยว่านะคะ งานสวยมาก คุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ชื่นชอบนะคะ สีไหนสีอะไรแจ้งนะคะแอดมินมาได้เลยนะคะ คุณขาตามมาด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะ เราเรียกนะคะ คุณขาว่านะคะ เหลือง แล้วก็ต่อด้วยนะคะ ส้มค่ะ ส้มนะคะ ส่วนตัวนี้มีประเด็นค่ะ หนูลืมอีกหนึ่งสี มีความเปลี่ยนต่างนะคะ ระหว่างสีนะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะได้ไม่สับสนนะคะ เมื่อกี้พี่ปีเรียกตัวนี้ว่านะคะ ขาวไม่ใช่นะคะ ตัวนี้คือขาวค่ะ อันนี้คือขาวนะคะ ของแท้แล้วอันนี้มาจากไหนเนี่ย ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะ มีทั้งหมดนะคะ6สีด้วยกันดูสีจากด้านหลังเลยนะคะคุณขามีสีส้มตามมาด้วยนะคะคุณตัวนี้เราเรียกนะคะสีนะคะขาวค่ะคือตัวนี้นะคะต่อด้วยเหลืองนะคะมิ้นท์นะคะแล้วก็ดำส่วนที่พี่บีใส่ค่ะคุณขาเป็นนะคะชมพูนะคะเป็นชมพูออกชมพูบานเย็นคุณลูกค้าท่านไหนชื่นชอบนะคะสีไหนสีอะไรแจ้งแอดมินมาได้เลยนะคะเบอร์โทรแล้วก็นะคะลิงก์ LINE@ อยู่ใต้ล่างตรงนี้นะคะคุณขาใครที่นะคะชื่นชอบกดนะคะมาได้เลยจ้าสำหรับคลิปนี้นะคะต้องกราบขอบคุณมากๆค่ะแล้วเจอพี่บีในคลิปต่อไปนะคะแอบกระซิบไว้ว่าคลิปหน้าพี่บีทำงานผ้านะคะปาเต๊ะเสิร์ฟคุณลูกค้าหลังจากนะคะที่ห่างหายนะคะงานผ้าปาเต๊ะรุ่นนี้ไปนานมาแล้วนะคะคุณขาเจอกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ